เจริญธรรมสำนึกดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนาค่ะและน้องๆที่เห็นกลุ่มนี้นะคะก็กำลังยืนอยู่บนคันนาที่นาบ้านม่วงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งน้องๆก็มาช่วยกันเตรียมงานนะคะซึ่งมาแบกฟางค่ะน้องๆตัวเล็กๆแค่นี้เองนะคะจะมาแบกฟางวันนี้อยู่กับคุณอาสุรเดชทำหน้าที่เป็นครูผู้รับฝากดูแลน้องๆนะคะกีตาร์อายุกี่ขวบแล้วคะ
8 ขวบครับ
8 ขวบอยู่ป.อะไรแล้วคะ
ป.2 ครับ
วันนี้จะมาทำอะไรคะกีตาร์
มาขนฟางครับ
โอ้คนไหวหรือเปล่าคะ
ไวครับ
ไหวนะสู้ไหมคะ
สู้ครับ
สู้ไม่สู้
สู้
สู้สู้สู้ไม่สู้
สู้ สู้
โอเคเชิญค่ะ น้องนี่ตัวเล็กกว่าก้อนฟางอีกนะคะพี่สุรเดช
ใช่ครับตัวเล็กแต่ว่าเขาจับคู่กันได้เขายกคนละครึ่งกับพี่ก็ได้กับเพื่อนก็ได้นะครับก็อย่างน้อยเขาก็มีส่วนร่วมนะในงานนี้ในการเตรียมงานนี้แต่ตัวโตๆอย่างพี่ป.5
ค่ะ
ป.6 เนี่ยตัวโตๆเนี่ยตัวโตกว่าเด็กม.1 อีกนะ
ค่ะ
ก็ให้เขาลองดูนู้นลูกเห็นไหมพี่เขาแบกทางนู้นไปเห็นไหม
ค่ะเดี๋ยวจะตามไป
นะต้องตามไปดูต้องตามไปดูเด็กสันติบาลนะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ ไปดูกับข้าวกับน้ำกันก่อนนี่ที่เรากำลังมาถ่ายรายการอยู่กลางทุ่งนานี่นะคะก็เป็นเวลา 10 โมงเช้าแล้วนะคะยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกจากกรุงเทพนะคะนำโดยพี่สุรเดชพาน้องๆมาในวันนี้ มาช่วยกันขนฟางค่ะซึ่งทุ่งนาที่เราอยู่นี่นะคะก็คือนาบ้านม่วงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษของทางราชธานีอโศกนะคะก็จะปลูกข้าวไร้สารพิษไปจำหน่ายที่โรงสีบุญคุณข้าวที่บ้านราชเมืองเรือด้วยค่ะ งานนี้ก็ช่วยอัดฟางให้ฟรีๆเลยนะคะ ซื้อฟางในราคาก้อนละ14 บาทด้วยกันค่ะ น้องๆกำลังทำกับข้าวกัน เช้านี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็มีผัดผักบุ้งค่ะแล้วก็ผัดผักอย่างอื่นๆแล้วก็ส้มตำ
อ๋อโอเค
ค่ะ
นี่ผักชายาเก็บมาจากไหนคะเนี่ย
เก็บมาจากที่นู่นแหละค่ะเก็บมา
เมื่อเช้า
เอ้ย
หน้าต่างหิวข้าวหรือยัง หิวข้าวหรือยัง
ยังไม่ค่อยหิว
ยังไม่ค่อยหิวชื่อน้องอะไรคะ
ฟุกค่ะ
ฮะ
ฟุกค่ะ
อยู่ม.อะไรแล้วคะ
ม.2 ค่ะ
นี่หิวข้าวหรือเปล่า
หิวค่ะ
หิวข้าว10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยจะทนไหวอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ก็ นานอยู่ค่ะ
<laughs> ทนไปเรื่อยๆนะคะ10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกันเลยโอ้โหผัดผักบุ้งไฟแดงอยู่กลางเถียงนาเลย แม่คะภารกิจของน้องๆวันนี้ มีอะไรบ้างคะแม่คะ ผัดผักบุ้งร้อนๆเลย
นี่มันเค็มลูก
ภารกิจของลูกหลานวันนี้
วันนี้ก็มีขนฟางนะคะ แล้วก็มีตอนนี้เรามารวมกองฟางมาเพราะว่า
ค่ะ
เขาอัดแล้วเขายังไม่ได้รวมนะคะ เราก็ต้องมารวมกองฟาง รวมไว้แล้วก็เตรียมขนขึ้นรถ แล้วก็ภารกิจเราก็คือทั้งขนขึ้นขนลงด้วยค่ะ
ได้เสร็จยัง ค่ะ
วันนี้เราจะทำงานแบบอะไรม้วนเดียวจบ
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฟางเราเหลือตั้ง 2,000 ก้อน
ค่ะจะเอาไปทำอะไรเยอะขนาดนี้ล่ะคะฟาง
เยอะมากเพราะว่าฟางมันมีค่าเท่ากับทองคำนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราทำกสิกรรมไร้สารพิษเยอะมากนะคะ ที่บ้านลาด
ค่ะ
คือฟางนี้มันจะลดต้นทุนการผลิตในเรื่องของปุ๋ย ลูกมายกออก
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยแล้วก็เรื่องของการคุมหน้าดินนะคะ เรื่องของน้ำด้วย
อืม
คือเราก็เลยจำเป็นต้องใช้ฟางนะคะ
ค่ะ อย่างนี้นี่เองค่ะ
ลูกเตรียมหาน้ำมาใส่มันจะไหม้กระทะ
อือหือผัดร้อน
แล้วทีนี้ก็ ลดไฟลงลดไฟลงก่อนลดไฟลง
ๆค่ะ
แล้วก็ฟางนี้ก็จะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดจุลินทรีย์วัตถุทำงานดีด้วยนะคะทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็เขาก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้หน้าดินชุ่มชื้นตลอดนะคะ
ค่ะ
พืชผลผลิตก็จะ
ไม่ต้องน้ำพี่ใส่น้ำมันเลยว่า
ได้ผลผลิตดี
แล้วก็ผัดเลยอ๋ออย่างนี้
โดยเฉพาะมะละกอที่สวนไซมอนนะคะเขาจะ
ค่ะ
คุมฟางอย่างน้อยนี่ต้นหนึ่งก็สอ
สองมัดเหรอคะ
งมัดเลยแหละ
อืมเห็นว่ามัดละ14 บาทเหรอคะ
เอาโอเคลูก ค่ะมัดละ14 บาทนี่คือราคา ที่เกษตรกรอัดให้เราไง
ค่ะ
เอาลงเลยลูกลงเลยหยอดน้ำตามปุ๊บ
ลงไป
หยอดน้ำตามปุ๊บเลย
อยู่ที่นี่ต่างจากอยู่ที่คลอง13ยังไงบ้างจ๊ะ
อืม ก็อยู่ที่นี่มันก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศมันก็แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ อืม ชอบปลาออกค่ายแบบนี้
ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
สนุกไปอีกแบบ10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวหิวมากไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะเพราะปกติก็กินประมาณ11 โมงบ้างนี้ก็มีค่ะมันชินแล้วค่ะ
อ๋อชินแล้วเนาะ ไปกินขอบคุณค่ะ อีกนานไหมคะอาหารจะพร้อม
ก็ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ค่ะ
โกเตรียมมากินได้เลย
น้องๆถ้าจะหิวแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ เพราะว่าให้ลองท้องมาก่อนดีค่ะ ให้กินฝักบัวในรถมาก่อน
อ๋อกินฝักบัว
โอเค
ค่ะ
นี่เรานี่ปิดไว้ก็ได้ให้ลูกออกไป ฝาหม้อมา
เป็นบรรยากาศแบบบ้านนาค่ะทำกับข้าวอยู่ที่เถียงนาแต่ดูท่าคนตำนี่หมดแรงแล้วละมั้งคะเออ
ก็คือปีนี้ที่เราได้มาเอาฟางแถบนี้เพราะว่าเครือแหที่ไปขายข้าวให้เรา เราก็เพื่อจะสร้างสัมพันธ์กันให้ต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วในคุณตาสมจิตหรือว่าทีมมันบ้วงนี่เพิ่นก็เอาแตงโมไปถวายซึ่งแตงโมทำเองเป็นแตงโมหน้า
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นแตงโม
อ๋อ แตงโมแรง
แรง
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเพื่อทำงานเชื่อมต่อกันก็เลยทางคุณพ่อก็เลยบอกว่า จะรับอาสาอัดฟางให้วัด
ค่ะ
ก็เลย ได้เปลี่ยนจากบ้านเมฆมาที่นี่เพราะว่าที่นี่ระยะทางก็ค่อนข้างที่จะใกล้กว่านะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นการทำงานกระบวนการกลุ่มของเครือแหที่ไปขายข้าวให้เรา แล้วก็กระบวนการเก็บฟางทางนี้
ค่ะ
เขาก็จะอัดให้เราประสานงานเรื่องการอัดให้เราแล้วเราก็เป็นฝ่ายมาขนเอง
ค่ะ
เพื่อจะให้สอดร้อยในงานว3บปีนี้นะคะ
อ๋อ
เราก็จะได้เตรียมพื้นที่ที่ริมมูลโดยการที่ทีมนั้นไม่ต้องมาขนแต่ให้ทีมเด็กขนถ้าทีมเด็กขนเสร็จทีมนั้นก็จะลุยเรื่องกสิกรรมริมมูลไปเลย
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็นการที่ เตรียม เด็กมาเตรียมงานไว้ให้ผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อกันนะคะก็ประมาณนี้ถ้าไม่เสร็จยังไงนะคะเราก็จะมาอีกเที่ยวหนึ่งแต่คิดว่าเราจะเอาม้วนเดียวจบ ภายในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะฟาง 2,000 ก้อนกับเด็กนักเรียนสันติอโศก ทำนา แบกฟางขนฟางอยู่กลางท้องทุ่งค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีรถมาช่วยลากแล้วแต่น้องๆส่วนหนึ่งก็ยังโน่นละค่ะขนฟางอยู่กลางทุ่งนาทีละก้อนทีละก้อนดูจากระดับส่วนสูงของน้องๆนักเรียนชั้นม.1 นะคะบางคนนี่ก็ตัวสูงไม่เท่าก้อนฟางที่แบกเลยนะคะม.1 สวัสดีจ้า
บนเส้นทางสูงชัน ยังมีฉันก้าวไปข้างหน้า อาจจะเคล้าคราบเลือดน้ำตา ใครกันนาจะมาร่วมทาง คอยประโลมปลอบใจ ช่วยเติมไฟให้ความสว่างช่วยคลายเหงาช่วยเติมพลัง
ปลอดภัยอยู่บ่
ขวากและน้ำร่วมฝ่าฟันไป ผ่านมาแล้วหลายฤดูกาลเติมฝัน
พ่อ พ่อบ่ไปนั่งบ่ เออพ่อมานั่งรถน้ำลูกเนี่ย
ให้คนมากมาย น้อยคนที่พอเข้าใจ ช่วยเติมไฟ ให้กับฉัน ทางยังอีกยาวไกลใจดวงนี้ไม่เคยไหวหวั่น
<laughs> อยากจะบอกว่านี่แหละค่ะคือห้องเรียนของน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก
ภาพคนทุกข์ย้ำเตือนคืนวัน ต้องฝ่าฟัน ให้ถึงจุดหมาย
โห ห้องเรียนใหญ่มากเลยนะอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ
บางตระหนักเวลาเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ หากสิ้นแสงสิ้นแรงคลาใด จะมีใครมาต่อเติมฝัน ผ่านมาแล้วหลายร้อยพันไมล์ก้าวเดินไปด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าไปจนชั่วชีวัน คนอย่างฉันไม่เคยยอมแพ้ มีบางครั้งเศร้าใจสิ้นดี ไม่มีใครเข้ามาเหลียวแล ที่ผ่านมานั้นมีเพียงแค่ มุ่งกอบโกยมุ่งแต่สะสม
อยู่ม .1 เหรอ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเวฟครับ
เวฟเหรอ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชครับ
อยู่ภาคใต้เหรอ
ครับ
แล้วเคยทำนาไหมคะ
เคยครับ
ทำที่ไหนคะ
ทำที่บ้านครับ
อ๋อ ทำที่บ้านเหรอ แล้ว มาเห็นที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกดีครับ สดชื่นดีครับที่นี่
ชื่นดี หิวข้าวหรือยังคะน้องเวฟ
ยังครับ
ยังเหรอ นี่มัน10 โมงแล้วนะ แล้วเคยขนฟางมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยครับ
เคยขนที่ไหนอ่ะ
ที่บ้าน
โอ้ที่บ้านนี่เคยทำมาหมดแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมน้องเวฟมาเรียนสัมมาสิกขาล่ะคะ
ผมชอบชีวิตแบบ อยู่กับสิ่งแวดล้อมอะครับ ชอบอยู่กับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ชอบชีวิตแบบนี้เหรอ อ๋อ มีความสุขกับมันยังไงบ้างมาเรียนแบบนี้คะ
ก็สนุกครับ ไม่เบื่อ
อ๋อไม่เบื่อ วันวันหนึ่งนี่ได้เข้าหกได้จดบันทึกบ้างไหมคะ
จดครับ
จดบันทึก ตั้งแต่มาบ้านลาดนี่เขียนบันทึกว่ายังไงบ้างคะ
ก็มันรู้สึกว่าได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาครับ
อ๋อได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้พี่ๆตัวโตๆนะคะ ก็ไปขนฟาง ขึ้นมาใส่ท้ายรถ ทีละก้อนสองก้อน ต้องอาศัยการจัดเรียงที่ดีพอสมควรเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะให้ฟางแต่ละก้อนนั้น อยู่บนรถได้มากที่สุด
เอาก้อนนึงขยับออกไปแล้วเอาอีกก้อนนึงมาใส่ต่อสิมันจะได้หลายกว่านะ แม่นเขาขยับออกไปให้มันโผล่ เอายกออกก่อน
ผู้มีประสบการณ์กำลัง สอนเด็กๆว่าจะใส่เรียงยังไงให้ใส่ได้เยอะนะคะ
โอเคโอเคเอาตัวนั้นลงหัน โอเค
นี่คือการเรียนจริงๆค่ะ
จัดแบบนี้ก็จะได้หลาย
เรียนกลางท้องนา เป็นห้องเรียนนอกกล่องของน้องๆสัมมาสิกขาสันติอโศกค่ะ นี่และแล้วจากฟางเต็มรถตอนนี้ หลังจากเรียงวิธีใหม่ตามคุณอาเขาแนะนำนะคะ ก็ใส่ฟางได้เยอะขึ้น แล้วก็มีพื้นที่อีกว่างเยอะ แล้วก็จะใส่ได้เยอะอีกค่ะ
จนอีกมากมายต้องทนทุกข์น้ำตาพรางพรมต้องทนหนาวท่ามกลางสายลม แห่งความแข่งแย่งแข่งขัน ฉันไม่ยอมอยู่เฉยจะอย่างไรก็คนเหมือนกัน เกิดบนดินใต้ฟ้าเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างสำหรับเราตอนนี้
จะแบ่งปันกันบ้างเป็นไร
เธออยู่มอะไรแล้ว
ม.4 ครับ
โอ้เป็นพี่เขาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเวลาเป็นพี่แบบเนี้ยมาทำงานแบบนี้ต้องดูแลน้องยังไงบ้างคะ
ก็ คอยดูแลน้องครับก็อย่างน้องทำอะไรไม่ถูกเงี้ยครับก็จะต้องคอยบอกครับ
อ๋อ
ครับ
ไปละเป็นพี่วิ่งก่อนเลย โอเคครับ มาสวัสดีจ้า
ครับผม
หน้าบ่นี่
หน้าญาติครับ
อ๋อหน้าญาติ
ครับผม
อันเพิ่นเฮ็ดหน้าอินทรีย์บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ อันแล้วมันเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ค่ะ
อ๋อเฮ็ดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ10 กว่าปีแล้ว
ครับ ครับผม
อันละปกติฟางนี่เอาไปเฮ็ดหยัง
ฟางปกติถ้าทางวัดบ่มาเอานี่พวกเขาจะไถกบไว้ครับ
จ้า
ครับไถกบเพื่อจะเห็นเป็นปุ๋ยครับ
อ๋ออันเห็นว่ามีการปลูกแตงโมแรงนำบ่ค่ะ
ครับ มีครับนี่แปลงที่ปลูกแตงโมจะอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อบ่ทันได้ปลูก
ครับ ยังครับ
อ๋อสิปลูกยามใดล่ะค่ะ
ก็จะปลูกช่วงเดือนนี่แหละครับเดือนธันวาหามกราเนี่ยครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ รอทางวัดเพิ่นจะมาปลูกนำครับปีนี้
บ่ค่ะ
ครับผม
อ๋อ อืมแล้วเป็นจังไดล่ะเห็นลูกๆหลานๆเฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยเป็นดอกมาซอยแบบนี้ล่ะ
ครับดีใจครับที่เห็นน้องๆลูกหลานที่ร่วมมือกันดีครับ
จ้า
ครับภูมิใจนำอยู่ครับ
อืมอันเขาว่ามันเป็นห้องเรียนได้นี่น่าได้สอนหยังแน่น้องๆเขาล่ะนี่มานำกันเนี่ย
ก็สอนให้น้องนุ่งรู้จักความสามัคคีแล้วก็รู้จักหน้าที่การงานครับอย่างเก็บเฟืองนี่
จ้า
เราต้องเก็บจั่งใดจั่งจะได้หลายจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
ครับผม
จ้าจ้าจ้าว่าไปต่อสันวะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> วิ่งตามมาไม่ทัน ไหวไหม <laughs> โอ้ยนี่น้องม.1นะคะเนี่ยอายุแค่สิบเท่าไหร่คะ13เหรอ ครับ 13 ปีเอง ฟางแต่ละก้อนนี่หนักประมาณกี่โลอ่ะ คำนวณไม่ถูกเหมือนกัน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ซื้อว่าจังไหน พ่อใหญ่สมจิตเหรอ
ครับ
อันหน้าพ่อใหญ่บ่เนี่ย
ผม ตัวนี้เป็นหน้า น้าสาวแต่ว่ามูลเป็นหน้ามูล
บ่ค่ะ
น้องสาวอยู่พูนหน้าพอเนี่ย
ใช่ละ
พุ่นน่ะ
อ๋อ
โพนตัวหุงพุ่นมองมาแตงโมน่ะ
บ่ค่ะ อ๋อ อันพ่อเฮ็ดนาไร้สารพิษมาหลายปีแล้วบ่
โอ้ย
ป้าร้านซอยถือ
ตั้งแต่ปี 40
ป้าตั้งแต่ปี40จนฮอดปี 58พุ่นน่ะ
ครับต้นปี58ตั้งแต่อายุ45เดี๋ยวนี้62ล่ะ
บ่ อายุ62ล่ะ
62แล้ว
ยังสิเฮ็ดนาไหวอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่
สิถ่ายทอดให้ลูกแล้วเด้
เอ้าบ่ค่ะ
เออ
อ๋อมีลูกมาซอยเฮ็ดบ่
มีลูกมาซอยอยู่ผู้หนึ่ง
อ๋อโอ้หน้าหลายบัดนี้เพิ่นพากันเฮ็ดจังใดล่ะนี่
อันนี้มันหลายเจ้านี่
บ่ค่ะ
เพิ่นแบ่งกันเอื้อยน้องเพิ่น
อ๋อ
พอเฮาก็มาซื้อนำลุงคืนนั่น5ไร่นั่นเพิ่นแบ่งกันผู้ละ5ไร่
จ้ะ อื
<laughs> เฮาก็ซื้อมรดกไว้
ม จ้ะเป็นจังใดอัดพ่อใหญ่บ่อัดเฟืองให้เพิ่นเนี่ย
ครับ
โอ้อัดอยู่จักมื้อละจังใดเป็นก้อนหลายบัดนี้
3มื้อตอนนี้
3 มื้อ
มัน 2,000 ก้อน
2,000ก้อน อัดเบิดมื้อเบิดเว้นเลยบ่ใหญ่
โอ้ยหมดมื้อแล้วมื้อที่3ครึ่งมื้อ
บ่
บ่
ไข่แตกเลยบ่อัดหลายบ่นี่
มันก็แนวเครื่องเนาะ
โอ้
ครับขอใหม่
จ้ะ เป็นจังไดพ่อใหญ่คือขยันมันได้อาสาเฮ็ดให้เพิ่น้
โอ ย จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นขอเนาะ
อืม
อาจพรเพิ่นว่าขอแต่ปีกายนี่
จ้ะ
ขอว่าเขาแล้วขอเฟือง
อ๋อ
จังว่าได้อาด
จ้ะ อันเป็นจังไดล่ะ
ของนา
มื้อนี้ลูกๆหลานๆมา
ก็ดีใจติล่ะจังว่า คันมีลูกหลานมาแนวนี้บ่เมื่อยดอกก็ยังว่า
ม.1 ม.2นึงเด้อพ่อใหญ่
ม .1 ม.2
จ้ะ ฮอดม.6พุ่นล่ะแต่ว่าหันตัวน้อยๆนี่ม.1 ม.2เด้ <laughs> เขาว่าเป็นห้องเรียนว่าซั่น
อ๋อเป็นห้องเรียน
สมัยพ่อใหญ่เข้าโรงเรียนบ่ค่ะ
โรงเรียนวัดรุ่นสุดท้ายแล้วนี่
บ่ค่ะอ๋ออันตอนเป็นเด็กน้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่พ่อใหญ่
<laughs> โอ้ กำเนิดเลย
บ่ค่ะ
แต่กำเนิดแต่พ่อแต่แม่
อ๋อ
เฮ็ดนามาตลอด
จ้ะ
มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวเลี้ยงลูก
ค่ะ อ๋อ นี่เด็กน้อยเขาว่าเขามาเรียนนี่พ่อใหญ่ว่ามันเป็นการเรียนบ่มาเฮ็ดเวียกแบบนี้
ห้วยก็สิได้รู้ทุ่งไร่ผู้บ่เคยเห็นทุ่งนาก็สิได้เห็นแล้วนี่
ค่ะ
ก็การเฮ็ดนามันเป็นจั่งใดทุ่งนาพื้นนามันเป็นจั่งใดสิได้รู้ได้เห็น
เออเนาะ
รู้จักดีแล้วเขามานั่น
จ้ะ เบิ่งแหน่พากันแล่นเฮ็ดเวียกว่าซั่นนี่ได้เดี๋ยวนี้
แต่ว่า พอเห็นตอนอัดเฟืองไว้โอ้ย สำมาหลายแต่สิเก็บจั่งใด <laughs> มันละบ่แม่นน้อยๆ
จ้ะ ตั้ง2,000ก้อนติ
2,000 ก้อนอยู่นี่
โอ้ยคิดว่าคือสิเก็บบ่แล้วง่ายแล้วเนาะ
โอ้ยบ่คันให้พ่อเก็บนี่บ่แล้ว บ่แล้ว
โอ้ยเก็บทีละคนขึ้นรถทีละก้อนทีละก้อนติ
<laughs> บ่แม่นของง่าย
จ้ะ เอ้า
โอ้ยบัดนี้
บ่แม่นแล้วล่ะบ่บัตรขั้นแรกอะ
เออขั้นแรก ได้ส่ำนี้ละ
<laughs> ไปเลย ขากางเกงจะเข้าล้อรถนั่นน่ะ อ๋อพ่อใหญ่เอาไม้มาให้ใส่ท้ายรถแบบนี้ ชีวิตชาวนานี่มันต้องเรียนรู้ด้วยการเฮ็ดจริงบ่พ่อใหญ่
โอ้ยคือพ่อนี่เนาะเรียนมาแต่น้อยเนาะพ่อแม่สอนมาแต่น้อย
จ้ะ
ที่ว่าลำบาก ก็จักลำบากลำบากบ่ลำบากก็เฮ็ดคือเก่า
อืม จ้ะ
สิแล้งสิดีหยังฝนน้ำสิท่วมหยังก็เฮ็ดคือเก่า
ค่ะ
จักลุบมือได้ครับพ่อแม่พาเฮ็ดเฮ็ด
จ้ะ อืม
แต่ว่าหน้าตรงนี้น้องนุ่งเขาเจ้าเฮ็ดพวก
จ้ะ อันว่าหน้าไร้สารพิษบักโม่ไร้สารพิษน่ะมันได้ผลอยู่บ่คะ
พุ่นครับพุ่น นี่ๆทงนั่นน่ะหน้าผมเองเนี่ย
ใกล้สิปลูกแล้วบ่คะนี่
อันไถแล้วตีแล้ว
อ๋อ
บาดนี้ล้อในนำหน้าผู้เพิ่นเอารถมาแก่เฟืองนี่
อ๋ออะเนี่ย
เพิ่นว่าปีใหม่
อืม
เพิ่นว่าปีใหม่
ค่ะ
ตีไว้ท่าเพิ่นแล้วเฮ็ดเรียบร้อย
อ๋อปลูก
เหลือแต่ปลูก
ปลูกไร่ๆอยู่บ่คะ
ไถไว้เพิ่น10ไร่
โอ้ โอ้
ปีกายก็ปลูกอยู่นี่ที่รอบสองรอบแรกรอบสองรอบแรกนั้น ประสบการณ์บ่มีปลูกแตงโม ปลูกแล้วเก็บไปใส่ตารางไว้ ก็
มันเป็นจั่งใดแล้ว
ดีพี่น้องบรรลาดนี่ล่ะกับพวกพี่บูลบอกเพิ่นสั่งมาซอย
จ้ะ
รอบแรก เก็บขายได้เงิน 25,000
โอ้
รอบสองไปขายเองบัดนี้ขายแบบอยากอาย <laughs> เกิดเป็นคนบ่เคยขายไปขายโมอยู่ตลาดอารยะพุ่นติ
จ้ะ
รุ่นสองบัดนี้ไถโกมันเกิดธรรมชาติเปิดงามเดือน มีนาเมษา
เกิดไหม
เกิดใหม่มันเกิดเอง
เกิดเอง ได้กินพร้อมวันนี้
ได้กินพร้อมไปขายได้ 36,000 บัดนี้
ป้า
<laughs> ขาย
พ่อใหญ่แปลว่าเฮ็ดบุญหลายเด้นี่
ทั้งแจกทั้งแถม
จ้ะโอ้เนาะ
แต่ว่าปีนี้พอบ่ฟ้าวเพราะว่าช่วงนี้คนปลูกหลาย
จ้ะ จ้ะ
คือปีกายขายละลาดีกว่า
อ๋อ
แต่ว่าแถวนี้มันบ่ค่อยแห้งนะ
ค่ะ ปลูกแบบบ่ต้องรดน้ำเนาะ
มันเป็น บ่ได้รดน้ำเลยละ
อืม
ปลูกธรรมชาติซื่อๆนี่
จ้ะ <laughs> มันถอยยากมันถอยยากว่ะพ่อ
มันเป็นพ่วงนี่เป็นสลี
<laughs>
แนมแต่ก่อนเฟื่องติล่ะ วนเลยวนเลย
มองไม่เห็น กองฟางบังแล้วมองไม่เห็นก็เลยถอยไม่ได้สักทีหนึ่ง
วนเลย
แต่ก่อนให้เป็นรถอีแต๊กแต๊กเนาะ
เออรถแตกๆแต่ว่าแตกๆมันบ่คือพ่วงตัวนี้มันก็มีนั่นนี่พ่วงแตกๆนี่
นี่วะ
แต่ว่ามันมีหลุมันมี กรงข้างมีราวข้างมันใส่บ่ได้หลาย
จ้า
มันบ่คือแบบนี้แบบนี้มันได้ยื่นออกมาทางข้าง
อ๋อ
มันก็ใส่ง่ายนำ
ผ่านมาแล้วหลายร้อยพันไมล์ก้าวเดินไปด้วยใจมุ่งมั่น
ไปเปิดเพลงก่อน
จะฝ่าไปจนชั่วชีวัน
จ้า
คนอย่างฉันไม่เคยยอมแพ้ จะกี่หมื่นพันไมล์ เราจะก้าวต่อไป ด้วยจุดมุ่งหมาย
โอ้คือเป็นตาสั่งแท้
เพื่อมวลชน
บ่ได้ขอ